สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee ถือเป็นตอนที่ ห้า แล้วกับ Playlist Metaverse นะครับ ตอนนี้เกี่ยวข้องกับเกมที่ผมคิดขึ้นมาใหม่ล่าสุดนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกมแยกขยะหรือ Waste Separation ผมตั้งใจจะโพสต์ในช่องนะครับในวันที่ ห้า มิถุนายนซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก แต่โพสต์ไม่ทันนะครับ ติดแก้ไขโค้ดนิดหน่อยในตัวเกมนะครับ เกมนี้เปิดขึ้นมาก็จะมีถังขยะปรากฏขึ้นมา สี่ ใบ สี่ สีนะครับ สีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะครับ วิธีการเล่นเกมก็จะให้ผู้เล่นหยิบขยะที่ผมวางไว้บนพื้นนะครับ ไปทิ้งในถังลงให้ถูกต้องตามชนิดของถังนะครับ ถังสีแดงเป็นถังที่ไว้ทิ้งขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างเช่นหลอดฟลูออเรสเซนต์ ขวดยา ถ่านไฟฉาย กระป๋องสีสเปรย์ กระป๋องยาฆ่าแมลงนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ใช้งานแล้ว พวกแบตเตอรี่ รวมถึงชุดตรวจโควิด เอ ที เค ด้วยนะครับ ถังสีเขียว เอาไว้ทิ้งขยะที่เน่าเสียสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ย่อยสลายได้เร็วนะครับ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้ เช่นผักผลไม้เศษอาหารแล้วก็ใบไม้นะครับ ถังสีฟ้าไว้ทิ้งขยะที่ย่อยสลายไม่ได้นะครับ หรืออาจจะย่อยสลายแต่ใช้เวลานานมากๆนะครับ แต่ต้องไม่เป็นพิษนะครับ ขยะบางอย่างพอนำมารีไซเคิลแล้วไม่คุ้มค่าเนี่ยก็จะมาทิ้งขยะสีฟ้านะครับ เช่นพลาสติกห่อลูกอม ซองบะหมี่สำเร็จรูป ถุงพลาสติกโฟมและฟอยล์ที่เปื้อนอาหาร ถังสีเหลืองเอาไว้ทิ้งขยะที่นำมารีไซเคิลหรือขายได้นะครับ อย่างเช่นแก้วกระดาษพลาสติกโลหะนะครับ ขยะแต่ละชิ้นถ้าทิ้งลงถูกถังจะได้ ห้า คะแนนนะครับ ชิ้นแรกเป็นสเต็กเนื้อนะครับ ก็แน่นอนนะครับนำไปทิ้งในถังสีเขียวนะครับ ก็จะได้ ห้า คะแนนขึ้นมาด้านบนนะครับ ถัดไปเป็นกล่องบรรจุอาหารที่ทำจากกระดาษนะครับ อันนี้ทิ้งถังไหนเอ่ย ทิ้งถังสีเหลืองนะครับนำไปรีไซเคิลได้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายนะครับ แน่นอนต้องทิ้งขยะถังสีแดงนะครับ เป็นขยะอันตรายนะครับ อันนี้เป็นชุดตรวจโควิด เอ ที เค นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นขยะอันตรายนะครับ ทิ้งในถังสีแดงนะครับ ขยะก็จะไปกองอยู่ที่ก้นถังนะครับ ได้ ยี่สิบห้า คะแนนแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระป๋องโค้กนะครับ ทำจากอลูมิเนียม แน่นอนนะครับ ต้องทิ้งถังขยะสีเหลืองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้อีก ห้า คะแนนเป็น สามสิบ คะแนน อันนี้เป็นมือถือที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับ เป็น iPhone ซะด้วยนะครับ ก็ทิ้งถังขยะสีแดง ได้อีก ห้า คะแนนนะครับ อันนี้เป็นซองมาม่านะครับ อย่างที่ได้พูดไปตอนแรกนะครับ ทิ้งถังขยะสีฟ้านะครับ หรือหากท่านใดคิดว่าทิ้งถังสีเหลืองได้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ อันนี้เป็นขวดน้ำดื่มนะครับ ขวดเพชร นะครับ ก็แน่นอนนะครับนำไปรีไซเคิลได้ ทิ้งในถังสีเหลืองนะครับ ขยะไปกองอยู่ในถังได้ สี่สิบห้า คะแนนแล้วนะครับ ขวดแก้วนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะไปขายได้นะครับ ซึ่งอาจจะเอามาหลอมเป็นรีไซเคิลได้ก็ถังสีเหลือง ห้าสิบ คะแนนนี้เป็นกล่องนมนะครับ ทิ้งในถังสีเหลืองนะครับ เป็นกระดาษ ห้าสิบห้า คะแนนแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมแน่นอนทิ้งถังสีฟ้านะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ แน่นอนเป็นเศษอาหารนะครับ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติทิ้งในถังสีเขียวนะครับ ตามด้วยลูกแพรนะครับ ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ทิ้งในถังสีเขียวเช่นเดียวกัน ตอนนี้ได้ เจ็ดสิบ คะแนนแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ขยะจะไปกองอยู่ที่ก้นถังเลยนะครับ เหมือนจริงมากๆ นี้เป็นหนังสือไม่ใช้งานแล้วนะครับ เป็นกระดาษทั้งเล่มก็ทิ้งถังขยะสีเหลือง ตอนนี้ได้ เจ็ดสิบห้า คะแนนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมแยกขยะนะครับ เกมนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ก็ผมจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีการใส่ชนิดของขยะเพิ่มเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์มีคำถามโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมปรับปรุงอะไรกับตัวเกมตัวนี้นะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ